40 ปีแห่งการสร้างมืออาชีพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Innovative Variety ในวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการประกอบธุรกิจนะฮะของโรงงานอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการของ SME การกำจัดมลพิษเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะมีข้อบังคับของกรมโรงงานอุตสาหกรรมมีการควบคุมอยู่เรื่องนี้ผู้ประกอบการหลายคนก็ให้ความสนใจที่จะกำจัดตรงนี้ให้ได้ตามมาตรฐานวันนี้ครับเราจะมาติดตามเรื่องของนวัตกรรมงานวิจัยอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่สามารถนำไปตอบโจทย์และนำไปใช้งานของผู้ประกอบการ SME กันได้นะครับกับเครื่องกำจัดฝุ่นแบบเปียกชนิดเครื่องแรงดันสูงนะครับ เป็นผลงานวิจัยของอาจารย์เรวัตซ่อมสุขจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของราชมงคลธัญบุรีตอนนี้อาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวไปชมกันว่าเครื่องนี้เป็นยังไงกันครับ สวัสดีครับอาจารย์เรวัตครับ
เอาสิ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาชมเครื่องของอาจารย์
สวัสดีครับ ครับผม
นะครับอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของแนวคิด
ครับ
นะครับของเครื่องนี้เป็นมาอย่างไงบ้างของเครื่องกำจัดฝุ่นแบบเปียก
อืม ครับ จริงๆแล้วเครื่องนี้เราถือว่าเป็นเครื่องที่เราสิ่งแรกที่สร้างมาก่อนคือเราเป็นเครื่องงานของงานวิจัยก่อน
ครับ
นะครับ สิ่งสำคัญที่เราสนใจตัวนี้ก็คือเราไปเล็งเห็นในเรื่องของ ความจำเป็น นะฮะและความต้องการนะฮะของ ภาคอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เป็นระดับ SME นะครับที่ต้องสนใจในเรื่องของการ พูดถึงในเรื่องของระบบบำบัดอากาศ
ครับ
นะครับสำคัญยังไงเพราะว่าปัจจุบันในแง่ของ กฎหมายนะครับแล้วก็ทางภาครัฐเองอยากให้อุตสาหกรรมใดๆก็ตามนะครับที่มีกระบวนการแล้วก่อให้เกิด มลภาวะทางอากาศเนี่ยต้องผ่านกระบวนการบำบัดก่อนที่จะทิ้งสู่หรือปล่อยสู่สภาพหรือสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไปครับ ประมาณเครื่องนี้ก็เลยเราเล็งเห็นตรงนี้ฮะเราก็เลยสร้างสรรค์ลักษณะของงานวิจัยขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อดูฮะว่าจะมีลักษณะของเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดที่จะสามารถที่จะตอบสนองหรือตอบโจทย์กับความต้องการของอุตสาหกรรมระดับ SME ได้นะครับจึงเป็นที่มาของงานวิจัยแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ครับ
ครับจริงๆแล้วนี่เครื่องแบบนี้มีตามโรงงานต่างๆไหมครับ
คือตามโรงงานอุตสาหกรรมนะครับถ้าระบบแบบนี้มี
ครับ
นะครับนะโดยแต่จะต้องเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างที่จะมี ก่อให้เกิดมลภาวะค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วก็ในความจำเป็นแล้วมันมีขนาดของเครื่องค่อนข้างใหญ่ นะครับในระดับของอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับต้นทุนที่ใช้ในการทำก็ค่อนข้างสูง นะครับแต่ถ้า SME เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ยังไม่มี
ครับ
นะครับส่วน SME เนี่ยจะไม่มีอุตสาหกรรม SME กว่า 150,000 กว่าโรงเนี่ยยังไม่มีตัวนี้นะครับก็คือมีถือว่าการมีก็คือจะต้องไป ผ่านกระบวนการการจัดหาจัดจำหน่ายก่อนนะครับหรือซื้อเข้ามาใช้
อืม ครับ
นะครับแต่ที่ตามท้องตลาดที่มีนะครับมันก็ ยังไม่ได้มีเรื่องของการศึกษาเรื่องของกระบวนการวิจัยที่แท้จริงนะครับนะ ที่ส่งผลในเรื่องของประสิทธิภาพในการบำบัดนะครับเขาก็จะทำลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเป็นภาพรวมขึ้นมาใช้งานนะครับในระดับหนึ่งที่สามารถในเรื่องของการบำบัดอากาศได้ครับ
คือความหมายจริงๆเนี่ยคือปกติเนี่ยตามโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีเฉพาะเหมือนเขามีการแบบวางแผนเหมือนการสร้างเฉพาะ
ครับ ต้อง ใช่ต้องถูกจัดตั้งมาโดยเฉพาะสำหรับ อุตสาหกรรมประเภทนั้นนะครับเพราะมันต้องมีการศึกษาในเรื่องของค่าแรงดันอากาศนะครับที่เราดูดออกมานะครับต้องมีการศึกษาจากผู้ประกอบการก่อน
ครับ อืม ครับ
นะครับ ต้นทุนจึงสูงนะครับต่อตัวต่อการใช้งานนี้ค่อนข้างสูง
อืม ครับ
นะครับ
ก็คือส่วนมากมีโรงงานใหญ่ๆส่วนเล็กๆเนี่ยก็เหมือนว่าน้อยน้อยคือแทบจะไม่มีที่จะ
คือแต่เดิมเนี่ยไม่สนใจ
ครับ
แต่พอหลังๆนี่กฎหมายออก
อืม
เริ่มสนใจระบบที่เขาเรียกว่าระบบ waste scrubber นะฮะหรือว่าระบบ
ครับ
บำบัดฝุ่นแบบใช้น้ำมันช่วยบำบัดเนี่ยต้องสนใจนะครับมันรวมไปถึงในเรื่องของอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดกลิ่นด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเมื่อตรงนี้มันเป็นช่องทางเป็นโอกาสนะครับมันเป็นโอกาสที่
อืม
segment ที่น่าสนใจในการพัฒนาสิ่งที่ตอบโจทย์ให้กับอุตสาหกรรมโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น SMG ในระบบแบบนี้ครับ
ก็ทำให้มีการแนวคิดตัวนี้เกิดขึ้นมาได้
ครับเป็นแนวคิดแบบนี้เกิดขึ้นมาได้
กระบวนการของการทำตัวนี้เนี่ย หลักๆเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงบ้าง
คือสิ่งที่เราศึกษา ในเชิงวิจัยก่อน
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็ต้องการทำตามวิจัยได้เราก็ต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถตอบโจทย์ของการวิจัยได้ด้วย
อืม
นะครับจึงเป็นการพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาก่อน
เรามีต้นแบบไหมครับครั้งแรก
นะครับ ต้นแบบนี้นะเราก็ศึกษาจาก ในประเทศ paper นะครับงานวิจัยในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับต้นแบบมันก็คือเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบหอแบบนี้เหมือนกัน นะครับแล้วเราก็ทำองค์ประกอบเช่นองค์ประกอบของหัวพ่นน้ำ นะครับองค์ประกอบของอุปกรณ์ที่ใช้ในการจ่ายอากาศนะครับอันนี้เรามีต้นแบบเราสามารถดูได้จากอุตสาหกรรมโดยทั่วไปได้
ครับ
หรือว่าดูได้จากผู้ผลิตโดยทั่วไปได้
อืม
นะครับหลังจากนั้นเราก็มาดูว่าสิ่งที่มันเป็นหัวใจสำคัญของระบบคืออะไร
อืม
ที่เราสนใจ จริงแล้วระบบนี้คือหัวใจสำคัญก็คือในเรื่องของการหลักของความสมดุลระหว่างน้ำกับอากาศ
ครับ
นี่คือหัวใจของมันครับฉะนั้นหัวงานวิจัยเนี่ยนะจึงเน้นในเรื่องของการศึกษาเรื่องของ แรงดันน้ำกับอากาศที่เข้าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้าง อนุภาคนะครับการปกคลุมของหยดน้ำที่เกิดขึ้นในหอควบคุมอันนี้คือหลักข้างในที่สำคัญครับ
ครับผมนี่คือแนวคิดหลักๆของการทำอยากให้อาจารย์แนะนำสักส่วนประกอบของเครื่องด้านหลังนิดนึงว่า
นี่แนวคิดหลักๆครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะบางคนแบบหรือผู้ประกอบการอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าเอ๊ะเครื่องนี้จะนำไปติดตั้งตรงไหนใช้งานยังไงถ้าสมมติว่าสนใจ
ครับ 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 ครับ
อยากให้อาจารย์แนะนำในส่วนประกอบ
ถ้าเริ่มจากการทดสอบนะจุดเริ่มต้นจริงแล้วนี่อันนี้ก็คือนี่คือตัวจำลองนะฮะ
จุดเริ่มต้นดีกว่า <laughs> ก็คือเหมือนว่าเป็นเรื่องของเป็น
เป็นจำลองของ ตัวที่ก่อให้เกิดมลภาวะ
ก็เป็นเหมือนโรงงาน
ใจงานเล็กๆนะครับเราตีค่าให้เป็นมลภาวะมิลลิกรัมต่อลูกบาศก์
เป็นโรงงานเล็กๆครับ
นะครับมันจะอยู่ในนี้ฮะ
ก็อยู่ใน
นะครับ
กล่องทดลองตัวนี้
กล่องทดลองจริงๆแล้วนะถ้าตัวนี้ก็พูดถึงก็คือถ้าในอุตสาหกรรมเนี่ยเช่นคือเขาจะมีระบบของการดูดอากาศอยู่แล้วตัวนี้ก็คือแทนอุตสาหกรรม
ครับ ครับเหมือนเป็นปล่องดูดอากาศออกมาจากทุกที่ก็เป็นปล่องนี้
ปล่องดูดอากาศใช่จอมาทุกที่มานี้ปุ๊บนะครับ
ก่อนที่จะสู่จาก
ครับครับมันก็ถูกดูดอากาศ
สิ่งแวดล้อม
ดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหรือมลภาวะที่เกิดขึ้นนะครับดูดเข้ามาในระบบของระบบดูดอากาศโดยทั่วไป
ครับ ครับ
นะครับอุตสาหกรรมก็จะมีพวก blower ต่างๆอยู่แล้ว นะครับเราก็มีตัวนี้ก็คือ blower ที่ใช้ในการดูดอากาศ นะครับพอดูดอากาศแล้วนะครับมันก็เข้าสู่หอบำบัด เราเรียกว่าหอบำบัดนะฮะนะครับตัวนี้จริงๆก็เรียกว่าถังก็คือส่วนของหอบำบัด
ครับ
นะครับหอบำบัดตัวนี้นะครับภายในก็จะเป็นลักษณะที่เป็น หอนะฮะรูปหอข้างในแล้วก็จะมีสิ่งสำคัญก็คือจะมีระบบของอุปกรณ์พ่นน้ำ
ครับ
อยู่ข้างใน นะครับอุปกรณ์พ่นน้ำอยู่ข้างใน นะครับเราก็จะพยายามปรับความสมดุลนะครับของอากาศที่เข้ากับหอพ่นน้ำ นะครับเรื่องนี้ข้างในจะมีการเขาเรียกว่าการคลุกเคล้ากันระหว่าง ตัวมลภาวะทางอากาศกับตัวของตัวน้ำที่ใช้ในการพ่นจับ อนุภาคของมันนะครับ
ก็เหมือนว่าเราใช้เหมือนทฤษฎีง่ายๆคือใช้น้ำเป็นตัวไปจับ
ครับ
เหมือนว่ามลภาวะ
มลภาวะ คือเหมือนง่ายๆครับอยู่บ้าน
ครับ
นะ อยากจะไม่ให้รถเดินคนเดินเตะฝุ่นแถวหน้าบ้านให้ทำยังไงดีก็เอาน้ำไปรด
ครับ ไปรดหน้าบ้าน
ให้มันเปียก
ครับ
มลภาวะก็จะหายไปฝุ่นก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
หลักการนี้ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนี้ก็คือมันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่า
อืม
ในเรื่องของการบำบัด นะครับนะฮะแล้วก็คือพอเกิดการบำบัดปุ๊บนะครับแล้วก็เรื่องของ ตัวน้ำ กับของเสียนะครับจะตกลงด้านล่าง นะครับที่เป็นมลภาวะของเราก็จะมีในส่วนของถังที่เราใช้ในการหมุนเวียนพวกน้ำหรือสารเคมีหรือสารที่เราใช้ในการพ่นในการจับอนุภาคของฝุ่นนะครับก็มีการกรองมาใช้ตลอดเวลานะครับอากาศดีออกทางนี้ฮะ
ครับ ก็ออกสู่สิ่งแวดล้อม
ก็ไปตามหนึ่งก็คือต้องไปเป็นตามกฎระเบียบทางกฎหมายให้ได้ก่อน
ครับ
ครับมีการตรวจวัดจะมีการมาตรวจวัดแล้วก็ดีแล้วอากาศก็ถูกปล่อยออก
ค่าจริงๆของความมาตรฐานของตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
อยู่ประมาณเท่าไหร่หรือยังไงครับ
คือตอนนี้เราพูดถึงประสิทธิภาพก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับก็คืออนุภาพที่ฝุ่นในปัจจุบันเล็กๆเนี่ยนะครับถ้ามลภาวะ ในอากาศเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงขนาดของอนุภาพ คือทั่วไปเนี่ยสูงกว่า PM10 คือมากกว่า เขาเรียกว่าฮะ1ส่วนมันจะมีตั้งแต่1ส่วนพันนะเล็กๆอันนี้ก็ประมาณ10ส่วนพันนะขึ้นไปแต่อันเนี้ยเราจะทำณปัจจุบันที่เราทำการวิจัยได้นะครับเราอยู่ที่ประมาณ3ไมครอน
ครับ
นะฮะ3ไมครอนก็คือ3ส่วนพันนะเล็กๆนะฮะตอนนี้ก็คือประสิทธิภาพสูงสุดของมันอยู่ที่ตรงนั้น
อยู่เท่านี้
คือโดยประสิทธิภาพก็คือ 95% ขึ้นนะดักจับได้หมด
ครับ
คือเราจะไม่พูดเลยฮะว่าเฮ้ยบรรยากาศที่เข้าไปเราจะจับแล้วไม่คุณภาพไหมแต่เมื่อมันเข้าไปแล้วนะมันถูกจับได้ 95% นะถูกปล่อยมานิดเดียว งั้นคาดได้ว่านะประสิทธิภาพในการบำบัดต่อลูกบาศก์เมตรในพื้นที่เนี่ยทำได้ตรงตามมาตรฐานของอุตสาหกรรมที่เขาต้องการนะครับหรือทางกฎหมายที่เขาต้องการ
อืม ครับ
นะครับทำได้
อืม
นะครับ
นี่คือเป็นหอคอย
เป็นหอเราเรียกว่าหอคอยแล้วกันนะครับชื่อทางเป็นทางการนะฮะหอบำบัด
หอคอยหอคอยนะฮะแล้วก็ ครับผมแล้วก็ออกจากเป็นปล่องปล่อยอากาศที่
ปล่องนี้ก็คือปล่อยสู่อากาศภายนอกนะครับ
ครับผมแล้วมาถึงตรงเรื่องของเหมือนมลพิษที่อาจารย์
ครับ
บอกถึงว่าตัวนี้นะฮะว่า
ครับ
เหมือนเมื่อมีการบำบัดละตัวที่เป็นมลพิษจะตกมาอยู่ข้างล่าง
ครับ
ตัวนี้นะครับเราจะมีการบำบัดยังไงบ้างครับ
คือปกตินะครับถ้าอุตสาหกรรมโดยทั่วไปเนี่ยนะครับนะหนึ่งถ้าโรงงานใหญ่ๆเขาก็จะมีระบบของเอาน้ำไปบำบัด
ครับ ครับ
นะครับถ้าคุณเนี่ยอุตสาหกรรมใหญ่ๆอุตสาหกรรมเล็กๆจ้างบริษัทที่เขาใช้ในเรื่องของการบำบัดอากาศนี่เขาเรียกว่าจ้าง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ข้อถือว่าข้อนี้เป็นข้อเสียของระบบนี้
อืม
นะครับไปปรับปรุงคุณสมบัติ ในเรื่องของมลภาวะทางอากาศได้แต่นะครับมันก็จะทำให้เกิด
ทางน้ำ
มลภาวะทางน้ำ นะครับเอางี้คือผลจากการศึกษาวิจัยเบื้องต้นเนี่ยข้อดีของตัวนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พอเราไปศึกษาหลักความสมดุลระหว่างอากาศกับน้ำปุ๊บนะครับโดยทั่วไประบบนี้นะครับจะก่อให้เกิดมลภาวะทางน้ำค่อนข้างสูง นะครับแต่ตัวนี้พอเราศึกษาระบบในเรื่องของความสมดุลระหว่าง น้ำกับอากาศแล้วนะครับพบว่าเราใช้ปริมาณน้ำในการบำบัดที่น้อยลง
น้อยลง
ถือว่าเราทำให้เกิดเรื่องของมลภาวะทางน้ำที่ น้ำเสียเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะครับก็ทำให้ต้นทุนของผู้
เป็นผู้ประกอบการ
ประกอบการจะต้องไปเสียค่าจ้างบำบัดเนี่ยต่อปริมาณน้ำถ้าเป็นปริมาณน้ำต่อน้ำต่อลิตรเนี่ยน้อยต่ำกว่าปกตินะครับก็ถือว่าก็ได้ผลสืบเนื่องจากงานวิจัยตัวนี้ไปด้วย
เพราะกระบวนการเหมือนของผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมหรือ
ครับ ครับ
SME อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องมีการบำบัดทั้ง น้ำอยู่ละในส่วนหนึ่งแต่ตัวนี้คือเป็นตัวที่มา
ถูกครับถูก ก็ช่วย
ช่วยเรื่องของ
ของอากาศ
อากาศ
โดยส่วนใหญ่นะครับแต่น้ำเนี่ยเราช่วยได้แค่ว่าลดปริมาณน้ำเสีย นะครับเราได้ช่วยได้แค่คิดว่าช่วยลดในเรื่องของปริมาณน้ำเสียแต่ก็คงต้องเป็นน้ำเสียอยู่ดี
อืม
นะครับแต่ก็เราก็สามารถที่จะช่วยลดคือระบบน้ำเสียยังไงก็อุตสาหกรรมก็ต้องไปทำต่อ
อืมก็ต้องมีการวางแผน
นะครับแต่ว่าจะมีระบบบำบัดวางแผนบำบัดส่งไปบำบัดยังไงก็ต้องทำทุกอุตสาหกรรมก่อให้เกิดมลภาวะหมด นะครับในแง่ของงานผลิตนะฮะแต่จะมากจะน้อยจะลดสิ่งใดก็ต้องไปเพิ่มอีกก็อาจจะต้องไปช่วยคือต้องครอบคลุมหมดนะครับ
ครับ
นะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ
นี่คือกระบวนการของเครื่องนี้นะครับ
ครับ
แล้วส่วนตัวนี้ที่บอกว่าเป็นเครื่องแรงดันสูง
ครับจริงตัวแรงดันสูงเนี่ยนะครับคือโดยปกติจากการศึกษางานวิจัยมาเนี่ยนะครับระบบที่ตัวนี้นะครับจะมีแรงดันที่ค่อนข้างที่จะคือถ้าระบบนี้จะมีแรงดันอยู่ในช่วงหนึ่งที่เขาใช้กันอยู่ประมาณสัก70 กว่าบาร์ นะครับคือ70บาร์เนี่ยนะครับพอ70บาร์เนี่ยนะครับเรากำลังจะพูดถึงในเรื่องของความสามารถในการสร้าง
การดักจับ
ละอองหยดน้ำ นะครับคือแทนที่ถ้าแรงดันต่ำเนี่ยพบว่า น้ำแทนที่จะเราต้องการให้มันเป็นหยด มันจะเหมือนกับเป็นปริมาณน้ำที่มากเกินไป คืออาจจะเป็นปริมาณหยดน้ำขนาดใหญ่ พูดถึงปริมาณของอะไรครับหยดน้ำหรือว่าไม่เป็นหยดน้ำก็มี นะครับนั่นแรงดันต่ำการพัฒนาแรงดันสูงเพื่ออะไรครับเพื่อเราให้มั่นใจว่าเหมือนเราสร้างขนาดของอนุภาคของหยดน้ำที่มีขนาดที่เราต้องการได้ เป็นหยดน้ำจริงๆละอองน้ำจริงๆซึ่งหน่วยมันจริงก็เป็นไมครอนเหมือนกัน อนุภาคเป็นไมครอนหยดน้ำก็ต้องเป็นไมครอนมันถึงจะจับกันได้
ครับ
นั่นคือที่มาของการที่เราเพิ่มแรงดันเข้าไป ในเรื่องของการใช้น้ำครับ
เดี๋ยวมาดูกระบวนการของวิธีการทำงานของเครื่องนี้ก่อนไหมครับว่ากระบวนการนี้เป็นยังไงเพราะท่านผู้ชมอาจจะชมอยู่ว่าเอ๊ะเครื่องนี้ทำไงบ้างรู้แล้วว่ามีการติดตั้งยังไงมาถึงไงแต่ว่ากระบวนการวิธีการทำงาน
ได้ครับ ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
เมื่อทำแล้วจะออกผลเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันให้อาจารย์กับน้องๆในทีม
ครับครับ ครับ กับนั้นในทีมก็เป็นทีมที่วิจัยกันนะครับทีนี้นะครับส่วนแรกเนี่ยเรากำลังพูดถึงในเรื่อง
ครับผม
ของการ นะครับการจำลองในเรื่องของมลภาวะก่อน
ครับ
นะครับนี้ตัวแทนของเรานี้ก็คือผงอลูมิเนียมออกไซด์
จริงๆเนี่ยมีอันตรายต่อ
มีอันตรายก็ค่อนข้างเล็กฮะงั้นเวลาที่ทดสอบทดลองกันเนี่ยต้องจำเป็นที่จะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันในเรื่องของการที่จะสูดเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับ การที่เราใช้ผงอลูมิเนียมครับเพราะอันนี้มันซื้อขายได้ตามท้องตลาด เราสนใจว่าขนาดอนุภาคของมัน ต้องมั่นใจเพื่อเราไปเก็บตามทั่วๆไปเราเก็บไม่ได้ครับ ไปเก็บฝุ่นในอากาศหรือไปเก็บพวกนี้เราเก็บไม่ได้เราไม่รู้จริงว่ามันมีขนาดอนุภาคเท่าไหร่งั้นตัวทดลองเราจึงหาอะไรก็ได้ที่ เราทราบขนาดอนุภาคนะครับจริงๆแล้วมันมีกระบวนการเช่นเอาไปยิงเพื่อขยายขนาดเช็คด้วยกล้องขนาด ความขยายสูงๆซึ่งเราก็มองว่าตรงนั้นก็คือส่วนหนึ่งแต่ว่าเราพยายามในการทดลองก็พยายามทำให้ง่ายนะครับและตอนนี้ก็จะลองใส่ส่วนของผงอลูมิเนียมไปนะครับนะฮะ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับก่อนแล้วกันนะครับเพื่อ
นะครับ
ให้ได้ในทีมนะครับได้มีการทดลองกันก่อน
นะครับ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนก็ได้ ใส่ไปก่อนนะครับตอนนี้ใส่ ผงอลูมิเนียมเข้าไปนะครับนะฮะ นะครับที่เป็นฝุ่นแล้วกัน นะครับนะฮะโอเค